วิษณุเผย ไม่นิ่งนอนใจเร่งหารือช่วยเหลือผู้สูงอายุ ถูกเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี ระบุถึงกรณีการเรียกคืนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุย้อนหลัง ในหลายจังหวัดว่า เรื่องดังกล่าว กระทรวงมหาดไทย โดยกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น และกรมบัญชีกลางกำลังหารือร่วมกัน แต่ในลำดับแรกต้องเรียกประชาชนก่อน จากนั้นจึงแก้ระเบียบเพื่อผ่อนผัน อย่างไรก็ตาม ค่อยว่ากันอีกครั้ง และยอมรับว่ากระบวนการเริ่มต้นจะต้องมีการคืนเงินก่อน แต่ในทางปฏิบัติจะคืนหรือไม่ต้องดูอีกครั้ง เช่น หากมีการแก้ระเบียบก็อาจจะไม่ต้องคืน แต่ตอนนี้ต้องหยุดเพื่อที่จะไม่ต้องมีการจ่ายเดือนต่อไป ซึ่งไม่ทราบว่าการแก้ระเบียบจะใช้เวลานานแค่ไหน ต้องดูว่ามีทั้งหมดกี่กรณี และแต่ละกรณีเหมือนกันหมดไหม ทั้งนี้ขอย้ำว่าถ้าผู้สูงอายุสุจริตก็ไม่จำเป็นต้องเดือดเนื้อร้อนใจ ซึ่งส่วนใหญ่สุจริตอยู่แล้ว อย่างไรก็ตาม เรื่องนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่เคยมาปรึกษา แต่ตนก็ได้ติดตามเรื่องอยู่